สวัสดีครับผม นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคระนองช่างไฟฟ้ากำลัง จะนำเสนอโครงงาน ชิ้นงานของผมคือชุดฝึกการเรียนรู้ตู้เย็น การ ทำชุดฝึกการเรียนรู้ตู้เย็นคือแสดงให้รู้ถึงหลักการ ของตู้เย็นและอุปกรณ์ต่างๆก็มีอะไรบ้างในตู้เย็นของผมมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง เก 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 เกก็ ไฮกับโล และคอมเพรสเซอร์ และนี่คือ layer และก็กล่องวงจรนะครับ แล้วมีแผงวงจร แสดงการทำงานของ ตู้เย็น แผงวงจรนี่มีทั้งแบบทางไฟฟ้าและแบบขดลวด การที่ผม ทำมาคือเมื่อเสียบปลั๊ก เมื่อเสียบปลั๊ก ไฟสีเมื่อเสียบปลั๊ก ไฟสีแดงนี่ก็จะขึ้นแสดงว่าเครื่องใช้งานได้ และเมื่อ เปิดการทำงานของตู้เย็น ไฟสีเขียวก็จะขึ้น แสดงว่าการทำงานทั้งหมดครบวงจร แต่เมื่อการทำความเย็นสูงสุด แต่เมื่อการทำความเย็นสูงสุด ถึงขีดสูงสุด ใน ระบบก็จะตัด ระบบก็จะตัด ไฟสีเขียว เพื่อให้รู้ว่าตู้เย็นเพื่อทำงานสูงสุดแล้วจะตัด เมื่อทำความเย็นครบระบบแล้วจะตัด จะตัดความเย็นออก ครับใน งานของผมก็ ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ ครับ